สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำโปรแกรมทำ Subtitle ทำเนื้อเพลงลงวิดีโอนะฮะ หรือทำ lyric ของเพลงในวิดีโอนะครับ จะแนะนำเป็นโปรแกรมฟรี freeware นะครับ ซึ่งใช้โปรแกรมตัวแรกคือใช้ทำ Subtitle อีกโปรแกรมหนึ่งใช้รวมไฟล์ Subtitle ยัดลงวิดีโอ เพื่อให้แบบเปิดวิดีโอแล้วมีซับติดไปเลย ไม่ต้องมานั่งเปิดปิดนะฮะ เปิดปิด Subtitle นะฮะ โอเค เริ่มต้น เราต้องมีวิดีโอนะครับที่เป็นวิดีโอหลักเราถ่ายมาหรือว่าตัดต่อมาเรียบร้อยเพื่อรอการใส่ Subtitle นะฮะในตัวนี้ผมจะเอาไฟล์เพลงของผมที่ผมร้อง แล้วก็เป็นเป็นเพลงที่แต่งด้วยมันไม่มีลิขสิทธิ์นะฮะ play ให้ดูก่อนแล้วกันอ่ะตอนนี้ผมถ่ายมาแล้วก็ตัดต่อเรียบร้อยคือจริงๆไม่มีอะไรหรอกจริงๆผมใส่แค่ชื่อเพลงลงไปแบบนี้ฮะแต่ Subtitle ยังไม่ได้ลงนะฮะ
ฉันเสียใจอยากบอกให้เธอรู้
อ่ะไม่มีเนื้อเพลงนะฮะ โอเคปิดไปแล้วเราก็ต้องมีเนื้อเพลงหรือไม่เราก็ต้องไปแกะตอนที่ play วิดีโอไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ผมมีเนื้อเพลงอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรอ่าเริ่มต้นไปที่โปรแกรมที่จะใช้ทำนะครับ Aegisub นะครับ A E G I S U B Aegisub เป็นโปรแกรม freeware นะฮะ ไปโหลดได้ในอ่า Google นะฮะ ไป search เอา แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ VLC Media Player โปรแกรมเปิดวิดีโอ ตัวนี้ใช้รวมไฟล์ซับลงไปในวิดีโอฝังลงไปได้ด้วยโอเค ผมมาเริ่มที่ Aegisub ก่อนนะ เข้ามาหน้าจอ interface ประมาณนี้นะ แล้วก็เอาวิดีโอลงไป คือวิดีโอตัวนี้ที่ผมจะทำ Subtitle นะครับ ตัวยอมจากจุด เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ เป็นวิดีโอ โอเค interface ประมาณนี้ มีหน้าจอวิดีโอแล้วก็ Play แล้วก็ Pause ได้ กด Ctrl P นะฮะ อยากให้จำว่ามันเป็น shortcut ที่ได้ใช้บ่อยเป็นการ play ที่ position ที่ตำแหน่ง cursor อยู่นะฮะ ถ้าอยู่ตรงนี้แล้วก็ Ctrl P ตรงนี้
ใจตัวเอง
แล้วก็ pause ที่ตำแหน่งนี้ได้ นี่คือ shortcut ของของวิดีโอที่ควรจำนะฮะ Ctrl P ปุ่มเดียว แล้วก็ set start set end ของ Subtitle ณบรรทัดนั้นๆ ช่วงเวลานั้นๆ อ่ะจำแค่สองปุ่มนี้ก่อน มันจะเป็น Ctrl สามกับ Ctrl สี่ นะฮะ เดี๋ยวผมจะแนะนำและทำให้ดูอีกทีหนึ่งส่วนหน้าหน้าทางขวาเป็นการตำแหน่งที่ใส่ข้อความแล้วก็การเซตฟอนต์นะฮะ โอเค ผมจะเริ่มทำให้ดูมาตรงนี้เลย Ctrl P แล้วจะรอตำแหน่งเริ่มต้นเริ่มต้นของเพลงนะ
เจ็บ
คือตรงนี้ แต่นี้ผมกดช้าไปเดี๋ยวผมต้องกดใหม่ อ่ะผมไปหาเนื้อก่อน เนื้อคือเจ็บใจตัวเองเหลือเกินที่ทำให้เธอต้องมีน้ำตา ขึ้นด้วยเจ็บลงท้ายด้วยน้ำตานะฮะ Copy มา มาตำแหน่งนี้ แล้วผมย้อนนิดนึง เพื่อผมจะหาคำว่าเริ่มตำแหน่งเริ่มเพลง อ่าตำแหน่งนี้ผมรู้ว่าเป็นเริ่มต้นคือคำว่าเจ็บใจ ผม control เลขสามหรือว่าคลิกที่ตรงนี้ก็ได้ เพื่อเซตว่าเริ่มต้นนะฮะ แล้วผมจะลงท้ายด้วยน้ำตา ผมจะ play ก่อน Control P
เจ็บใจตัวเองเหลือเกินที่ทำให้เธอต้องมีน้ำตา
แล้วกด Control P เพื่อ stop หรือ pause นะฮะ หลังจากนั้นคือผมต้อง fix ว่าตรงนี้เป็น end ของข้อความ กด Control สี่ นะฮะ หรือไม่ก็คลิกตำแหน่งที่ว่าคือตำแหน่งนี้ end ของข้อความณบรรทัดนั้นหรือไทม์ไลน์นั้นนะฮะ แล้วผมก็มาตำแหน่งนี้เพื่อวางอ่าเพื่อวาง lyric นะฮะ วางเนื้อ Subtitle นะฮะ Ctrl V วางไป ผม Copy มาเป็นสองบรรทัดนะ มันเลยมี slash n ถ้าไม่อยากให้ slash n ผมก็วรรคแล้วก็ลบ slash n ทิ้งหรือว่าเนี่ยอ่ะวรรคแล้วกัน ตัวหนังสือมันขึ้นแล้วนะ แต่มันเล็กมาก เห็นไหมฮะ ผมปรับได้โดยการมาคลิกที่ edit นะครับ ฟอนต์ผมไม่ชอบตัวนี้อ่ะแต่ผมจะเอาฟอนต์ที่ไม่ผิดลิขสิทธิ์มาให้ดูแล้วกัน Tahoma นะทั่วไปร้อยเท่าไหร่ดีร้อยยี่สิบผมเคยทำประมาณนี้ คุณก็ต้องไปลองเซตดูนะ อ่ะ ประมาณนี้ ถ้ามันเล็กเกินใหญ่เกินก็ไปปรับเอา อ่า เอาลายเล็กไป เอาลายคือไอ้ตัวขอบสีดำนะ Shadow เล็กไปก็ไปปรับเอานะฮะ ตอนนี้เพิ่มลดได้ ส่วนสีก็เนี่ย สีหลักผมไม่เอา ผมอยากได้เป็นสีโทนนี้ ผมก็มาติ๊ก อมเขียวนิดนึง เนี่ย โอเค apply นะ สีขึ้นแล้ว ทำเป็นตัวหนาก็ได้ แต่ถ้าเกิดมันเกินบรรทัดมันจะเว้นบรรทัดได้เอง ถ้าอยาก fix บรรทัดให้มันเว้นเองก็กด slash n นะฮะ backslash n นี่พูดผิด โอเค ผมเอาเป็นปกติ อย่างนี้ นี่คือเสร็จบรรทัดแรกแล้ว คือบรรทัดที่สองก็ enter ถ้า enter ไม่ไปอย่างเงี้ย มันผิดตำแหน่งแล้วก็มาคลิกตรงนี้หรือคลิกตรงนี้แล้วก็ enter enter ปุ่มตรงกลางนะ enter ทางขวาของคีย์บอร์ดไม่ไป นี่ขึ้นบรรทัดที่สองแล้ว เราต้องหา position ในการเล่นเนื้อถัดไปก่อน ผมจะไปดูเนื้อนะฮะ โดยที่ฉันนั้นวุ่นวายเรื่องเธอเสมอ ขึ้นด้วยด้วยลงท้ายด้วยเสมอ อ่า Control P เพื่อหาก่อน นี่ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งด้วยนะฮะ กด Control เลขสามแล้ว Control P เพื่อเล่นต่อ
ด้วยที่ฉันนั้นวุ่นวายเรื่องเธอเสมอ
อ่าโอเค Control P เพื่อ pause แล้ว Control เลขสี่เพื่อ fix ว่าเป็น end นะฮะ หรือกดด้านบนได้นะ นี่คือ สาม นี่คือ สี่ start end นะฮะ มันจะทำขั้นตอนสับไปสับมาอย่างนี้เรื่อยๆนะฮะ หลังจากนั้นผมก็มาวางข้อความด้วยที่ฉันที่นั้นวายเรื่องเธอเสมอ นี่ก็จบบรรทัดหนึ่งแล้วก็ enter ไปนะฮะ ผมไปดูเนื้อก่อนนะ เจ็บใจตัวเราที่ทำให้คนที่รักต้องมีน้ำตา ขึ้นด้วยเจ็บลงท้ายด้วยน้ำตานะฮะ ผมต้องหาเจ็บก่อน Control P อ่านี่คือขึ้นต้นที่เจ็บ Control เลขสามแล้ว Control P เพื่อเล่น
เจ็บใจตัวเราที่ทำให้คนที่รักต้องมีน้ำตา
โอเค Control P เพื่อ pause แล้ว Control เลขสี่เพื่อ fix เป็น End นะฮะ แล้วก็ Control V เพื่อวาง อ่าจบอีกบรรทัดหนึ่ง Enter Copy ฉันเสียใจอยากบอกให้เธอรู้ Control P เพื่อหาชั้น
ฉัน
อ่านี้เร็วไปผมกด pause ไม่ทัน ผมก็เลื่อนไปใหม่นะฮะ โดยที่เราต้องรู้ว่าบรรทัดเรายังเลือกสีเขียวอยู่บรรทัดล่าสุดนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะ ถ้าอย่างนี้มันจะเพี้ยนนะ เรามาคลิกตรงนี้ แล้วเราก็อ่าเว้นไปย้อนไป แล้วก็ Control P ใหม่เพื่อหาขึ้นคำที่เป็นคำว่าฉันเสียใจอยากบอกให้เธอรู้ โอเค Control P
ทำให้คนที่รักต้องมีน้ำตา
อ่าตำแหน่งนี้คือชั้น Control เลขสามนะฮะ แล้วก็ Control P
ฉันเสียใจอยากบอกให้เธอรู้
Control P เพื่อ pause และ Control สี่เพื่อ fix เป็น End นะฮะ แล้ว Control V เพื่อวาง อ่า นี่คือจบแล้วนะฮะ play ให้ดู อ่า ผมกดบรรทัดไหนมันก็จะเป็นตามไทม์ไลน์ของมันเลยที่ start นะฮะ ผมย้อนไปนิดหนึ่งเพื่อจะ play ให้ดูนะ Control P
เจ็บใจตัวเองเหลือเกินที่ทำให้เธอต้องมีน้ำตา โดยที่ฉันนั้นวุ่นวายเรื่องเธอเสมอ เจ็บใจตัวเราที่ทำให้คนที่รักต้องมีน้ำตา ฉันเสียใจอยากบอกให้เธอรู้ สิ่งที่ฉัน
จบนะครับขั้นตอนการทำนี้ Control P เพื่อ Play หรือ Pause แล้วก็ Enter เพื่อเว้นบรรทัด Control เลขสามเพื่อ Set Start ของบรรทัดนั้น แล้วก็ Control สี่เพื่อ Set End ของบรรทัดนั้นนะฮะควบคุมด้วยเวลานะฮะโดยการกด Control P เพื่อเล่นตำแหน่งเวลา แล้วก็หยุดให้ตำแหน่งถูกตำแหน่งที่เราต้องการ แล้วก็หลังจากนั้นก็เอาข้อความมาใส่ตามบรรทัดนะฮะ ถ้าเราไม่มีเนื้อเพลงเป็น Subtitle เราก็คงต้องจดเนื้อมาก่อน ไปแกะเนื้อมาก่อน แล้วก็ Copy มารอไว้ แล้วก็มาแปะแปะไปเรื่อยๆแบบตามขั้นตอนนี้นะฮะ ก็คือจะเสร็จ เสร็จจากตัวนี้ปุ๊บ เราต้องเซฟ เซฟ Aegisub นะฮะ โดยการใช้ save Subtitle Ctrl S นะฮะ อ่ะ ผมจะตั้งชื่อเป็นยอมจาก แต่เขียนว่าเป็น sub นะ ไอ้ตัวนี้ตัวเก่าผม อ่ะ ยอมจาก sub นะฮะ จุด เอ เอส เอส นะ ชื่อเป็นไฟล์ Subtitle ของไอ้โปรแกรมนี้เลย ซึ่งจะใช้ได้กับบางที่นะฮะ ตัว เอ เอส มันดียังไง ไอ้ตัวไฟล์ของ Aegisub เนี่ย คือมันใส่ฟอนต์ ใส่ขนาด ใส่ความหนา ใส่ความบาง ตัวอักษรคือใส่สไตล์ลงไปฮะ รวมถึงสีหรือตำแหน่งด้วย มันไม่เหมือน Subtitle อีกตัวหนึ่งที่เป็นมาตรฐาน เอส อาร์ ที ตัวนั้นนะเป็นมาตรฐานมันจะไปแค่ข้อความนะฮะ ซึ่งตัวนั้นคือ อ่าไป จะใช้ส่วนใหญ่จะใช้ในพวก Subtitle ทั่วไปอาจจะเป็นแบบ YouTube เป็น Facebook Page นะฮะ แต่ Facebook ธรรมดาไม่มีนะ วิดีโอบน Facebook Page หรือวิดีโอบน YouTube มันสามารถใส่ Subtitle ที่เป็นไฟล์ เอส อาร์ ที ลงไปได้ แล้วเราสามารถเปิดปิดได้โดยกดตัวตัว ที่เป็นเป็นรูปไอคอน ซี ซี มั้งถ้าผมจะไม่ผิด โดยการทำด้วยโปรแกรมนี้แหละ แต่เราต้องเซฟเป็น เอส อาร์ ที เพื่อไปใช้ในนั้นนะฮะ วิธีการเซฟก็ไม่ใช่เซฟธรรมดา ต้องมาเลือกเป็น Export Export Subtitle นะฮะ ตอนแรกเป็น Save เนาะ อันนี้ Export Export แล้วก็เลือกโค้ดว่าเป็นอะไร เป็นภาษาไทยก็ไทยนะฮะ แล้วก็ Export แล้วก็เซฟ ชื่อที่เป็น เอส อาร์ ที คือ นี้ฮะ นี่คือ default มาตรฐานที่เขาใช้กันนะส่วนใหญ่ เซฟเพื่อไปใช้ต่อไปยัดลงวิดีโอในออนไลน์ แต่ผมไม่ใช้ผมจะใช้ไอ้ตัวมาตรฐานคือ เอ เอส เอส นะครับ ตัวนี้คือมันได้ขนาดได้อะไรไปหมดเลย มันมันเราเห็นในวิดีโอยังไงก็ให้ไปเป็นอย่างนั้นดีกว่า อ่ะเซฟเสร็จอ่ะไม่แน่ใจเซฟอีกทีอ่ะเซฟไปแล้ว ผมไปเปิดโปรแกรมใช้รวม VLC Media Player กด Media แล้วก็ Convert ทับ Save นะฮะหรือ Ctrl R เลือกไฟล์ที่จะทำไฟล์วิดีโอเมื่อกี้คือไฟล์ เพลง ยอมจากที่ไม่มีอะไรเลยตัวนี้ โอเค หลังจากนั้นเลือก use subtitle file subtitle file เมื่อกี้ผมเซฟในนี้ เลือกเป็นยอมจาก วรรคศัพท์นะฮะตัวนี้ หลังจากนั้นก็ convert convert มันจะให้เลือกว่า อ่าที่ที่สำคัญตัวนี้คือเราต้องมาเลือกตรงนี้ก่อนนะ อยู่ในเนี่ย เราจะเลือกเป็นไฟล์ เอ็ม พี สี่ หรือเป็นอะไร ตัวแรกเราเป็นเป็นผมเป็น เอ็ม พี สี่ ผมเลือกเป็น เอ็ม พี สี่ เหมือนเดิม ซึ่งมันเลือกให้อยู่แล้วก็แล้วไป หลังจากนั้นก็ไปกดตรงนี้ อ่าเป็น edit นะฮะ ดูที่เป็นรูปอะไรประแจ กดปุ๊บ ไม่ต้องสนพวกนี้ ไปดูที่ subtitle ครับ ติ๊ก subtitle แล้วก็ติ๊ก overlay ปกติถ้าเรามาครั้งแรกมันจะไม่มีอย่างนี้ ติ๊กตัวนี้ปุ๊บ แล้วก็ติ๊ก overlay overlay subtitle on this on the video คือยัด subtitle แล้ว overlay มันอยู่ในวิดีโอซะ ประมาณนั้นความหมายแค่นั้นกด save save ไปแล้วก็เลือก destination file นะฮะ จะให้ไฟล์ลงที่ไหน ผมเอามาลงที่ ที่เดียวกันกับมันแล้วกัน ที่ตรงนี้ อ่า แต่ผมจะตั้งชื่อใหม่ เป็นยอมจากจุด S S U B เป็นยอมจาก sub นะ save อ่าดูชื่อถูกต้องไหม ยอมจาก sub เอ็ม พี สี่ start ครับ แล้วก็รอ แป๊บเดียวเพราะว่ามันเป็นการแบบรวม render แป๊บเดียวไม่เหมือนกับเราไปทำตัดต่อแล้วมายัดอะไรทีหลังมันช้า แนะนำว่าไปตัดต่อคลิปให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็ค่อยมาทำ Subtitle แล้วค่อยมายัดลงวิดีโอแบบนี้นะฮะ ขั้นตอนง่ายๆนี่ว่าเปิด Aegisub ลากวิดีโอเข้าไปตำแหน่งที่น่าจะมีเนื้อที่เราต้องการ กด Ctrl P เพื่อเช็คได้ตำแหน่งเริ่มต้นกด Ctrl P เพื่อหยุด แล้วก็ Ctrl สาม เพื่อ Set Start กด Ctrl P เพื่อเล่น พอถึงตำแหน่งท้ายที่เราจะปิดบรรทัดนั้นก็ Ctrl P แล้วก็ Ctrl เลขสี่ แล้วก็วางข้อความ อย่าลืม edit ขนาดให้เรียบร้อย Enter เพื่อขึ้นบรรทัดใหม่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยซ้ำจนจบวิดีโอ เซฟแล้วก็เอามารวมในโปรแกรม VLC Media Player นะฮะ จบครับแค่นั้นขั้นตอน อันนี้คือ render เสร็จแล้วฮะ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันไม่เตือนอะไรละ ผมปิดไปนะ ปิดไปแล้วผมจะไปดูวิดีโอที่ทำเมื่อกี้นี้ ยอมจากจุดสับเห็นไหมเนี่ย ยอมจากสับขึ้นมาแล้วตัวนี้ นี่คือตัวที่ทำเมื่อกี้นี้ อ่ะผมไปดูด้านหลังไม่มีเนื้อนะ
เจ็บใจตัวเราที่ทำ
นะไม่มีเนื้อนะครับมาเริ่มต้น
เจ็บใจตัวเองเหลือเกินที่ทำให้เธอต้องมีน้ำตา
นี่คือตัวที่ทำเมื่อกี้เลย render ได้แค่นี้เพราะว่าเราทำ sub ไม่ครบไงด้านหลังเราไม่ได้ทำ
และที่ฉัน
sub จนครบ
นั้นวุ่นวายเรื่องเธอเสมอ
ถ้าทำให้ครบวิดีโอเพลงเพลงหนึ่งก็ไม่นานถ้าเราคล่องแล้วแต่คลิปแรกหรือว่าวิดีโอแรกอาจจะนานหน่อย
เจ็บใจตัวเราที่ทำให้คนที่รักต้องมีน้ำตา
ต้องไปหัดกันนะฮะฟอนต์ก็เลือกสวยๆก็ได้ อันนี้คือผมไม่ได้ไปดูตัวไหนที่มันผิดลิขสิทธิ์ผมก็เลยเอา
ฉันเสียใจ อยากบอกให้เธอรู้
พื้นฐานให้รู้ก็คือทาโฮมา
สิ่งที่ฉันนั้นทำได้คือจะ
โอเค เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็คือเราเปิดวิดีโอที่ไหนก็ Subtitle ก็จะไปแบบโต้งๆ ไม่เพี้ยนสระไม่ตกแน่นอนชัวร์เพราะว่ามันฝังลงไปเรียบร้อยนะฮะ เราอยากให้สวยแค่ไหนแล้วก็มาปรับในนี้แหละ เนี่ย สีขนาด อะไรเงี้ย ได้หมด คือถ้าเราไม่มั่นใจแบบนี้ปุ๊บเราก็ไปกดที่ edit เนี่ย มันจะปรับทั้งทั้งหมดเลย อ่ะ เอาเป็นตัวตัวเอียงเนี่ย ได้หมดนะฮะ โอเค มาแนะนำโปรแกรมเพียงเท่านี้นะฮะ ลองไปทำกันดูไม่ยากเลย และเป็นโปรแกรมฟรีทั้งหมดด้วย มีแค่ VLC Media Player ที่ตอนลงคุณระวัง เพราะว่ามันจะมีลงโปรแกรม อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ติดไปนะครับ แต่ไอโปรแกรม Aegis นี่คือเน็กเน็กเน็กไปจบไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าลองเช็คหน่อยก็ดีเผื่อเวอร์ชันใหม่มันแอบยัดไฟล์อะไรมาด้วย มาแนะนำเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ